อันนี้ดักเจาะนะบองเนาะ
เออ
ดักเจาะเดิมๆวิ่ง แล้วก็อันนี้ ที่หลุดลุ่ย
หลุด
บาท น็อตน้ำมันเครื่อง ซึมตลอดบางซึมตลอดเนาะ
ซึมตลอดเลย
เดี๋ยวจัดการให้
เล็กครั้งเล็กทำมาตั้งแต่มันเรียนทำเล็ก
เอาท่อนี้ให้เข้าไปข้างในอีก เอาบางเนาะเปลี่ยนผ้าเบรกหลัง
เบรกหลังน่าจะหมด
ครับ สวยนะครับเวฟ125ตัว R คันนี้นะครับตัว S คันนี้นะครับ เป็นตัวหัวเถิก กุญแจยังไม่ได้เอามา ซื้อมา 27,000 นะครับคันนี้ เป็นรถปั้นใหม่นะครับทั้งคันเลย ครับผม 27,000 ครับ ซื้อมาจากในตัวเมือง มาใช้ได้ไม่นานนะครับก็ เบรกหน้าก็หลุดน้ำมันเครื่องก็ซึม เบรกหลังก็ไม่อยู่ พี่ก็เลยให้เอามาเก็บงานใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกหน้า อ่างน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ติดตั้งป้ายทะเบียนเบรกหลังก็ไม่อยู่นะฮะ เป็นรถปั้นใหม่นะครับ 27,000 ครับผม นี่เสียหมดเลยบอก ฮะ
ใช่ครับ ติดอ่อน
ติดไหมแต่สตาร์ทครั้งกันนี่ติดเนาะ นะลองมาร์กมือไหม พอเจี๊ยบบังไปไหน
มากเลย
บาท เทเวียละมุมนี่ไอ้ มันพอดีกันนั่นแหละช่วงที่นั่นแหละ
รถให้ได้
ได้นะ ดูหลอดให้หน่อยขาด ปีโมเอ็มมาเปรเวีย
รถไฟข้างนี้
อูละมอดมันเตะบางเตะ
จ้าว่าจ้า
จ้าก็จ้ามันย้ำด้วยเนี่ย ลองรอบหนึ่งไป เรามือเบรกนะเธอเบรกกันทำไมฟังตะมูตังตรอย จากเกิดน้องลวกจอแล้วนี่
ลวกก็ได้จุนมาหน่อย
เออ
เนี่ยแต่ตู้จี้แก ลวกได้
เร่งๆเนอะ
นี่เดี๋ยวตั้งมาขึ้นเลย
บาท บาทขอบคุณครับ ต้องเจอวัยรุ่น รุ่นใหญ่ครับไปแล้ว แกซื้อมา 27,000 แต่ไม่ดีเลยต้องมาซ่อมแซมบำรุงอีกเยอะแยะมากมาย ต่อไปก็คันนี้นะครับ